สวัสดีคนที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะมาสุ่มสัตว์เลี้ยงแบบ Pet Simulator X นะ รอบนี้ผมต้องมาสุ่มใหม่ก็เพราะว่าคนที่สุ่มไปแล้วในคลิปก่อนคือเขาไม่ ยอมมารับสักทีนะครับ ผมก็เลยต้องมาสุ่มใหม่นะ ถ้ามันมีเสียงลมหรือว่าเสียงฝนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะตอนนี้ฝนตกหนักด้วย ก็ผมก็จะมาสุ่มใหม่เลยนะครับ ก็ได้เป็นคนใหม่นะ คนเก่าผมก็ได้เอาออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คนนี้ได้นะครับ คนที่ชื่อว่าเอ็มนะ ผมก็จำโปรไฟล์เขาได้ด้วย <laughs> ก็คนนี้ก็อย่าลืมติดต่อชื่อ Roblox ผมกลับมาด้วยนะครับ เพราะเขาเป็นคนได้ในรอบที่2นะ รอบเก่าคือคนที่ได้เขาไม่ยอมมารับนะครับสำหรับนี้ผมก็ไปละครับ ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ โอ๊ย <coughs> ไอเฉย ข้อที่สำคัญเลยก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะเป็นการแบบแจ้งเตือนคลิปของผมนะ ก็เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ได้กดก็เลยไม่ได้รู้เลยนะครับ ว่าคลิปของผมเนี่ยมาใหม่มันก็เหมือนคนเก่าแหละ ที่สุ่มได้เขาแต่ว่าเหมือนเขาไม่ได้กดกระดิ่งเขาก็เลยไม่รู้นะครับก็ถ้าใครไม่อยากเป็นแบบนั้นเผื่อตัวเองสุ่มได้ไง ก็ต้องกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามไปด้วยนะครับ ก็ต้อง กดติดตามก่อนแล้วก็ ค่อยกดกระดิ่งนะ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ไปแล้วครับ